ชัยธวัช ยัน ก้าวไกล ไม่ได้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหว ชวนสังคมมองต้นเหตุของโศกนาฏกรรม อยู่ที่ไม่ให้สิทธิประกันตัว เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่วัดสุทธาโภชเขตลาดกระบัง นายชัยธวัช ตุลาธน สสแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางมาร่วมงานสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญกุศลคืนแรกของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งนักกิจกรรมที่เสียชีวิตในเรือนจำระหว่างการอดอาหารประท้วงสิทธิประกันตัว นายชัยธวัชกล่าวว่าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเคยพูดว่าเป็นเรื่องของศาลซึ่งก็ถูกต้อง แต่สิ่งที่ฝ่ายรัฐบาลสามารถทำได้ หากต้องการฟื้นฟูระบบนิติรัฐตามที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา รัฐบาลก็สามารถหารือพูดคุยกับฝ่ายตุลาการได้เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าตนสนับสนุนให้รัฐบาลไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่ามีความเห็นอย่างไรที่มุมของสังคมที่มองว่าพรรคก้าวไกลเป็นผู้นำทางความคิดของนักกิจกรรมเยาวชนกระทั่งนำมาสู่การเสียชีวิตนั้น นายชัยธวัชกล่าวว่าถ้าเราพิจารณาดูข้อเท็จจริงพรรคก้าวไกลไม่เคยสนับสนุนนางสาวเนติพรหรือการอดอาหารประท้วงแน่นอน แต่เป็นการตัดสินใจของแต่ละท่านตั้งแต่กรณีของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์เราก็มีความพยายามประสานงานติดต่อให้ยุติการประท้วง แต่สุดท้ายต้องยอมรับว่าตัวเขาเองเป็นผู้ตัดสินใจ ผมไม่เห็นใครที่คงอยากจะผลักให้ใครไปอดอาหารจนเสียชีวิตผมคิดว่าปัญหาตอนนี้ต้องพูดว่าต้นเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหนอย่างนี้เหมือนกับเราบอกว่าสุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเป็นเพราะแต่งตัวโป๊ซึ่งก็ไม่ถูก ผมคิดว่าต้นเหตุของปัญหาที่นำไปสู่การอดอาหารประท้วงคือปัญหาซ้ำซากของการไม่ได้รับสิทธิในกระบวนการยุติธรรมแม้กระทั่งเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากๆอย่างการประกันตัว นายชัยธวัชกล่าว นายชัยธวัชกล่าวว่าสิทธิการประกันตัวเป็นเรื่องของทุกคนไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ไปว่ากันในชั้นศาลแต่สิทธิการประกันตัวเป็นเรื่องของทุกคนการไม่ให้ประกันตัวควรจะเป็นเพียงข้อยกเว้นจริงๆ ขณะที่กรณีของนางสาวทานตะวันนั้นคงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์อย่างนางสาวเนติพรเกิดขึ้นอีกเราคงต้องพยายามสื่อสารกับนางสาวทานตะวัน แต่สิ่งที่อาจจะช่วยได้มาก ในการให้ยุติการอดอาหารประท้วงคือหากมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นไม่ว่ามาจากฝั่งไหนน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ไม่เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้อีก ผมคงห้ามไม่ได้หากจะมีใครโจมตีว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของหนุ่มสาวซึ่งเป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมยืนยันโดยข้อเท็จจริงหรือว่าเราไม่เคยอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวเป็นไปโดยอิสระ สิ่งที่เราพยายามจะทำคือสื่อสารกับสังคมว่าแม้ว่าหลายคนอาจจะตกใจหรือไม่เห็นด้วยแต่แนวทางที่ดีที่สุดไม่ให้เกิดการสูญเสียคือแนวทางสายกลางไม่ควรผลักให้ใครต้องสุดขั้วมากขึ้นเรื่อยๆ นายชัยธวัชกล่าว นายชัยธวัชกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเกิดอะไรขึ้น ที่สุดท้ายผลักให้คนที่เพียงถือกระดาษทำโพลต้องออกมาแสดงออกในรูปแบบที่หลายคนมองว่าก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ต่างหากที่ต้องช่วยกันทบทวนขณะเดียวกันก็ต้องชวนคิดกับคนรุ่นใหม่ว่าวิธีการสื่อสารแบบใดจะทำให้คนรับฟังมากขึ้น ประเด็นตอนนี้อยู่แค่เพียงสิทธิตามประกันตัวขั้นพื้นฐานเหตุใดจึงไม่ได้รับการรับรองส่วนเขาจะผิดจริงหรือไม่ตามที่กล่าวหาก็ว่ากันไปตามชั้นศาล ทำไมคนบางกลุ่มจึงมีอภิสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลอย่างดีในราชทัณฑ์หรือได้รับการปล่อยตัว ทั้งที่ในบางมิติกระทำการรุนแรงกว่าด้วยซ้ำผมว่าอย่าเพิ่งผิดประเด็นชัยธวัชกล่าว